น้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาว น้ำสมุนไพรไทยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ค่ะกระชายขาวพบว่ามีศักยภาพยับยั้งการเพิ่มของจำนวนไวรัส โดยเฉพาะไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ค้นพบว่ามีสารสกัดจากกระชายขาวที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ ค่ะ พี่น้องนำสาระดีๆมาฝาก ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะคะ ค่ะ จากงานวิจัยนะคะ พบว่ามีสารสำคัญที่อยู่ในกระชายขาวนั่นก็คือ แพนดูเรติน เอ และพิโนสโตวินนะคะ สารทั้งสองตัวที่อยู่ในกระชายขาว สามารถทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ สำหรับประโยชน์ของกระชายนะคะ กระชายมีคุณสมบัติบำรุงร่างกาย มีรสชาติเผ็ดร้อนนะคะ มีกลิ่นหอมระเหยอ่อนๆนะคะ ที่สำคัญยังเต็มไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดค่ะ สรรพคุณมากมายเลยนะคะ อย่างเช่น หนึ่งนะคะ บำรุงผมให้สุขภาพดีค่ะ ช่วยแก้ปัญหาผมขาวให้กลับมาดกดำนะคะ ทำให้ผมบาง เป็นผมที่หนานุ่ม และก็ช่วยในเรื่องของปัญหาผมร่วงด้วยค่ะ สองนะคะ ช่วยต่อต้านการอักเสบ ซึ่งมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ช่วยต่อต้านการอักเสบนะคะ การรับประทานกระชายอย่างต่อเนื่อง ก็จะได้รับผลเหมือนกับการรับประทานยาเอสไพรินนะคะ โดยจะช่วยแก้ปัญหาการอักเสบเรื้อรังค่ะ ทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายแข็งแรงมากขึ้นค่ะ สามนะคะ ช่วยเพิ่มพลังให้ร่างกายค่ะ เพิ่มความสดชื่น ทำให้รู้สึกมีกำลัง และก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือการใช้รักษาโรคทั่วไปค่ะ กระชายนะคะยังช่วยชะลอความแก่ บำรุงกำลังนะคะ คลายเครียด ขยายหลอดเลือด ทำให้สมองปลอดโปร่งนะคะ อารมณ์ดี แก้อาการอ่อนเพลีย แล้วก็ปรับสมดุลความดันโลหิตนะคะ อีกทั้งยังกระตุ้นสมรรถนะของร่างกายด้วยค่ะ วิธีทำน้ำกระชายนะคะ ทุกท่านสามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ ทำได้ง่ายๆค่ะ สามารถทำดื่มกันภายในครอบครัวได้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีกระชายหนึ่งขีด น้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะ มะนาวสองลูกค่ะ ค่ะ สำหรับวิธีทำน้ำกระชายนะคะ ทำได้ง่ายๆนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกระชายสักหนึ่งขีดนะคะ ไปซื้อในตลาดสดได้ทั่วไปค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ น้ำผึ้งนะคะ สักประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ มะนาวนะคะ สักสองลูกนะคะ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็ให้นำกระชายนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ตัดรากที่รุงรังออกนะคะ ตัดหัวตัดท้ายทิ้ง แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเป็นท่อนๆเล็กๆนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปปั่นนั่นเองค่ะ นำกระชายที่เตรียมไว้ใส่ในโถปั่น และผสมกับน้ำเปล่าต้มสุกประมาณสองแก้ว แล้วปั่นจนละเอียดค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ให้เทใส่กระชอนที่เตรียมไว้ ถ้าน้ำน้อยก็ผสมน้ำเปล่าลงไปอีกนะคะ แล้วคั้นเอาแต่น้ำเท่านั้นค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้น้ำกระชายสดปั่นแล้วนะคะ เราจะมาวางพักทิ้งไว้สักครู่ค่ะ ก็จะเห็นว่าจะมีชั้นที่เป็นฟองขาวๆอยู่ใช่ไหมคะ ให้เราเอ่อตักทิ้งนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ลดความความขมนั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็สามารถที่จะเอาน้ำกระชายสดนี้แช่ไว้ในตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ เมื่อเราจะเอามาดื่มเราก็ค่อยเอามาผสมกับน้ำผึ้งและมะนาวค่ะ เมื่อจะดื่มนะคะก็นำน้ำกระชายสดนี้นะคะ มาผสมกับน้ำมะนาวน้ำผึ้งในถ้วย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อาจจะใส่น้ำกระชายสักสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำมะนาวสองลูก หรือว่าถ้าไม่ชอบความเปรี้ยวก็สามารถที่จะลดปริมาณลงนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งก็ใส่ตามที่เราชอบนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก็ได้ค่ะค่ะ เมื่อเราผสมน้ำมะนาวน้ำผึ้งแล้ว เราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำอุ่นลงไปอีกสักนิดนึงค่ะ สำหรับบางท่านอาจจะอยากจะดื่มเป็นเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ เราก็สามารถใช้น้ำกระชายนะคะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ แล้วก็ ค่ะ เติมน้ำผึ้งนะคะ ตามปริมาณที่เราชอบค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ น้ำมะนาวค่ะ สัก หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ เติมน้ำไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เติมลงไปในน้ำแข็งค่ะ ค่ะสำหรับบางท่านนะคะ อยากจะดื่ม เย็นๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเติมน้ำแข็งลงไปได้ค่ะ แค่นี้นะคะ ท่านก็จะได้เครื่องดื่มที่ดื่มแล้วสดชื่นผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มีสรรพคุณที่จะดูแลสุขภาพได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ น้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวค่ะ และก็สำหรับสูตรเย็นนะคะ เราก็สามารถที่จะเติมน้ำแข็งเข้าไปได้ หอมค่ะ อร่อยค่ะ ทานง่ายๆ ไม่มีรสชาติขมเลยนะคะ ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ชื่นใจค่ะ ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เคล็ดลับนะคะ ก็ควรที่จะดื่มในช่วง ช่วง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ให้ประโยชน์กับร่างกายสูงสุดค่ะ น้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาว เป็นวิธีการที่ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ลองทำดื่มดูนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพี่น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ